ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่07ที่ FC รอคอย เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง ของปู่07เข้าไปที่5 5885เนาะแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ยังมี FC ที่รอคอยแล้วก็เป็น FC ของปู่เนาะค่ะเนาะดีใจกับคนที่ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ ตามต่อใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะจับตามองวันนี้ว่าของปู่จะเข้า จะปังบ่มื้อนี้จะพาไปถึงสปป.ลาวบ่กราบขอบคุญขอบคุณปู่07เนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ แล้วถ้า FC คนไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องจะบอกไว้เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานลงคลิปให้หมดแล้วนะคะสำหรับ FC อยากดูของเซียนคนใด บ่ว่าสิเป็นเจ็ดเซียนดังแล้วบวกเลขประจำวันก็ลงให้แล้วค่ะ แล้วก็ของเจตาพารวยของ หนูดาดา แล้วก็ของเซียนเซียนกะลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ จะมีอยู่2-3คลิปเด้อค่ะเด้อลงไปก่อนแล้ว ของลาวพัฒนาแล้วก็ของอสุพันธ์ที่เข้าไปเต็มๆก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะเด้อเข้าไปติดตามชมได้ ชอบของใครตามหาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดตามหายากให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กด2ครั้งจะเป็นปีกออกเด้อค่ะเด้อจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไป เพราะว่าคลิปนี้จะมาสรุปแค่ เซียนเซียนเพิ่นให้มาที่หลังเนาะ เซียนเซียนที่เพิ่นให้มาก่อนมาดามสรุปไปให้แล้วเรียบร้อย แล้วคลิปนี้จะมี ของปู่07ปู่โคราช แล้วก็ของคุณปุ้ยที่เข้าไปเนาะปุ้ยพารวยแล้วก็ ของอปอยเปตอ่ะติดตามยาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง คันอยากเห็นของผู้ใด เข้าไปติดตามได้เนาะเลือกหาได้อ่ะ มาเฮามาตามต่อบัดนี้ยับมาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิไปกับปู่07เพราะว่าของปู่07ถือว่าเดินดีรัฐบาลไทยมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้รัฐบาลไทย ของปู่07ปู่สายตัดลงคลิปให้แล้วค่ะ3งวดติดๆรัฐบาลไทยของปู่ ลงคลิปให้แล้วตัดตัวไหนออกตัวนั้น3งวดติดๆเข้าไปติดตามชมได้ ขันผู้ใดสิไปรัฐบาลไทยก่อนสิไปลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะ จะมีฮานอยหลังจากรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอย4รอบ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งจะเป็นของฮานอยแล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่ง 4 โมงบ่าย 4 โมงจะเป็นรัฐบาลไทยเอามื้อนี้จุจุ บ่วินบ่เวียนก็เกินก็เป็นไปบ่ได้ละมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เช้าวุ่นวายบ่ายรับทรัพย์นะคะวันนี้เนาะ มื้อนี้จะเป็นมื้อวุ่นวายเนี่ย ขั้นตอนบ่ายเฮาก็สิได้รับทรัพย์อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่07ปู่07ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ2 2ตัว9หางแต่มีตัวเน้นให้3หาง2ตัว9หางก็จะมี8 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 0 2 0 3 0 4เน้นที่3รูดที่3เน้นไปที่8 3 9 3 0 3เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่07แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และไปต่อเป็นของคุณปุ้ยค่ะของคุณ ปุ้ยพารวยเข้าไปที่79ตรงๆคือกันแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่มีแค่6หางพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบของไผจิ้มของคนนั้นเนาะค่ะเนาะ ชอบของใครตามของคนนั้น ของคุณปุ้ยพารวยมีตัวใดแน่บาดนี้เฮามาติดตามชมเพราะว่าเพิ่งให้มา กะ ไปจักงวดแล้วล่ะ ให้มาจักงวดแล้ว เพราะว่างวดก่อนของเพิ่นกะตัววิ่งตัวรูดมาเนาะเพิ่งจะให้มา3งวดงวดที่3เข้าไปงวดที่2กอดข้อกันมานี่คืองวดที่3เข้าไปไม่ต้องกลับวันนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองว่าของเพิ่นสิไปแบบบ่ต้องกลับอีกบ่ ไปแล้วบ่ต้องกลับมาแม่นบ่ไปสปป.ลาวคุณปุ้ยคะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของคุณปุ้ยพารวย รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ3เพิ่นว่าตัวเด่นดอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่าให้รูดเนาะอ่ะเด่นค่ะเด่น0กับ3 2ตัว6หาง02 04 05 32 34 35เน้นที่0รูดที่0เน้นไปที่02 04 05แล้วก็34เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของคุณปุ้ยพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ หลวงพี่แขกเนาะกราบขอบบุญขอบคุณคุณปุ๋ยพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆผู้ใดสิตามหลวงพี่แขกบาทนี่เป็นตาได้พายามบ่เนาะหลวงพี่มื้อนี้เนาะสิไปนำปู่07บ่หรือสิไปนำหลวงพี่แขกมื้อนี้สิไผพายามนำไผเอาเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้อง ชอบของปู่หรือชอบของหลวงพี่ไปด้วยกันละมื้อนี้เนาะเข้าสู่คนแน่เด้อมื้อนี้เด้อปลดหนี้ปลดสินให้ FC เนี่ยหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ8 2ตัว3หางแข็งๆ2ตัวก็จะมี8 2 1 3 3 5 3ตัว2หาง2 1 3 3 2 8 4ตัวมีพร้อมผลเด้อบาทนี้พ่อแม่พี่น้องบ่มันธรรมดาเด้อบาทนี้ให้มาฮอด4ตัวเด้อบาทนี้คันได้4ตัวนี่สิดึงยามขึ้นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องหนักเงินกีบเนาะให้ยามไหวบ่เนาะคันเข้า4ตัววินนี่เนาะ4ตัวก็จะมีหางเดียว8 2 1 3เด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะบ่เน้นหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง3หาอย่าลืมเอาเนี่ยล่ะบ่เน้นบัดสิมาอันบ่เน้นเด้บัดสิมาอันบ่เน้นเด้อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของปู่โคราชอ่ะมื้อนี้มีแต่ปู่กับปู่ปู่กับหลวงพี่ไผสิไปไผสิอยู่บาดนี้โยมเป็นจังใดน้อโยมของโยมนี่สิเป็นจังใดน้อเอาว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องชอบอันไหนไปอันนั้นเนาะรักเดียวใจเดียวนี่เด้อแฟนคลับขาคันไปหลายคนหลายเจ้าบัดสิหงายท้องเด้เพิ่นเอิ้นว่าแล่นนำผู้นั้นแน่แล่นนำผู้นี้แน่หอบฟางนำรถหมดเด้พ่อแม่พี่น้องหมดเด้มื้อนี้ตั้งใจเด้อสิตามของผู้ใดสิตามของไผตั้งใจไปกับผู้นั้นเด้อผู้ใดสิไปกับมาดามฟ้าวกลับไปเบิ่งเด้ออยู่ในเกตเสียนดัง <laughs> 3 เดือนเข้าครั้งหนึ่งนี่ไปนำบ่พ่อแม่พี่น้องไปนำข่อยบ่ไผสิไปนำข่อยบ่อ่ะปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเพราะว่าของปู่ยัง8ยังมาให้เห็นเด้อค่ะเด้อจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะให้84ออก85มื้อนี้มาจับตามองของปู่โคราชว่าจะได้พายามโมเมื่อนี้ปู่โคราชให้มารูด2กับ4 2ตัว9หาง6 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8รูดที่4เน้นที่4เน้นไปที่4 6 4 7 4 8 แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของปู่โคราช แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบนมัสการบ่ เพิ่นเอื้อนว่าจังใดล่ะคือพ่อแม่พี่น้อง ภาษาบาลี <laughs> ภาษาบาลีบ่ใครได้เด้ <laughs> ได้แต่ภาษาบ้านเฮานี่ล่ะว่าซั่นนะเอาเว้าหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเว้านัวหัวม่วนอย่าซีเรียสเด้อมื้อนี้ห้ามซีเรียสเด้อค่ะมื้อนี้ต้องยิ้มให้กับตัวเองเด้อคันผู้ใดสิไปถึงรัฐบาลไทยฮานอยลาวแล้วก็ลาวสามัคคีอีกเด้อลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสามัคคีอีกเด้อ วันนี้ต้องยิ้มไว้ก่อน เช้าห้ามวุ่นวายเด้อบ่ายเฮาต้องรับทรัพย์ เช้าวุ่นวายบ่ายรับทรัพย์วันนี้จุๆอ่ะผู้ใดจะไปกับอทรงบัดนี้ของอทรงเข้าไปตัววิ่งตัวรูด9มาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้ ไม่ถึงจับคู่ให้96ออก97พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตามของอทรงบ่แม่นลุงทรงเด้อค่ะเด้อคนละคนเด้อคือสิเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ บ่ใครมี FC คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวนี้เพิ่นรู้แล้วว่าใครเป็นใครเนาะอ่ะของอส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ6 2ตัว6หาง23 27 28 16 26 36เบิ้ลก็จะเป็น22 66 3ตัว1หาง8 2 6 4 8 2 6 4ตัวหางเดียวอ้าวผู้ใดจะตาม4ตัวมื้อนี้ขอให้แตกขอให้เข้าขอให้ปังเด้อขอให้ได้นักกระเป๋าตอนบ่ายเด้อบ่ายๆโอ้ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลาวพัฒนา อ่ะไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเอาตัวเน้นตัวจอบ่ให้เพิ่นได้บ่นี่ ตัวเน้นตัวจอเขียนแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่น อัน ตาบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่าฟังแต่เสียงมาดามเว้าว่าซั่นเป็นตาฮักเนาะ เป็นจังไดเสียงโอเคบ่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นตาได้ฮ้องแฮงๆบ่ไทเฮาสิได้ใส่โยกันบ่มื้อนี้ ตัวเน้นตัวเจาะของอสมเน้นให้แค่3หางเน้นที่6รูดที่6เน้นไปที่16 26แล้วก็36เด้อค่ะ3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวกันเน้นหมดเลยเพราะว่ามีอย่างละ1หางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณอทรงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของดาราค่าบอยเป็นจังใดดาราค่าบอยให้เฮาสิบ่ได้กอดคอกันไปสองคนบ่มาดามกับดาราค่าบอย3เดือนเขาเทื่อนึงพะนะเราว่า แต่ก็ไม่ถอยว่าซั่นนี่ล่ะคำนี่ล่ะถือใจหลายๆแด่ดาราค่าบอยเอ้ย ถึงเลขจะไม่เข้าไม่ผ่านไม่ปังแต่เราสู้ไม่ถอยเนาะมาดามพะนะมาเว้าเป็นตาหักแท้เจ้า อย่าทิ่มกันเด้อคือมาดามมาล่ะคันอยู่แล้วอยู่ด้วยใจเด้ อยู่ผู้ใดมาทางช่องของมาดามต้องอยู่ด้วยใจเด้ออย่าใจถอดเนาะ เราเกิดมาเรามี เรามีเลือดเนื้อเราสู้ต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เราสู้กันต่อไป ว่างปล่อยโอ้ปล่อยว่างบ่ได้เฮาต้องไปเดินหน้าบ่ถอยนั่นแหม่พ่อแม่พี่น้องอะถ้าใครจะตามของอปอยเปียดต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ของอปอยเปียดงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะไว้งวดก่อนนี่ก็บ่เข้าตอนนี้ เจ้ากับข่อยนี่เข้าท่าเด้นี่อันอปอยเปียดเอ้ยไสล่ะ เห็นอยู่เด้เข้าอยู่งวดหนึ่งอยู่ แต่ว่าของอปอยเปียดเดินดีก็ของดารามาดามอยู่ดอกว่า เดี๋ยวของเพิ่นก็กอดข้อโอมาทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้ตัววิ่งตัวรูดก็จัดอยู่ในโซนของเลขวิ่งแม่นๆอยู่ได้ล่ะ ลงให้เราเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเลขวิ่งแม่นๆเนาะจะอยู่ในชุดของเซียนน่ะ ของเซียนซุ่มของเกตาแล้วก็ของหนูดาดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลงคลิปให้แล้วนะคะสำหรับแฟนคลับ ที่รอคอย เพราะว่าเห็นคอมเมนต์มาว่าทาหนูดาดาว่าสั่นลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้าไปติดตามชมได้อปอยเปียดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ0 2ตัว4หาง94 91 0 04 01เน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องเน้นทุกหางแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปดเนาะกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปดหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็เมื่อนี้ขอให้ได้ไปสู่ขู่สู่คนได้อถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้แตก3ตัวยกช่องของมาดามคำนวณและมาดามคำนวณ2เด้อเมื่อนี้เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ หลังเล่าออกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาสิได้เฮบ่ขอให้ทุกท่านทุกคนจงโชคดีมีชัยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ